เพื่อนๆ นี่เป็นหัวล็อกถุงบีบ เอาไว้ล็อกไม่ให้หัวหลุดออกมาเวลาเราบีบวิปครีม ส่วนนี่คือหัวทิปหรือหัวบีบนั่นเอง หัวบีบดาวปิดจะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนอันนี้เป็นหัวบีบดาวเปิด เวลาเลือกซื้อหัวบีบก็ให้เลือกซื้อร่องฟันที่ลึกๆนะคะ เวลาเราบีบออกมา ลายจะได้คมชัดสวยงาม ส่วนนี่คือถุงซิลิโคน มาดูวิธีใช้หัวล็อกนะคะ ก็ให้ทำตามในคลิปเลย นำหัวบีบกับหัวล็อกตัวผู้ใส่เข้าไปด้านในนะคะ บีบบีบให้ปลายออกมาแบบนี้ เสร็จแล้วก็ให้นำเกลียวล็อกมาล็อกไว้เลย หมุนให้แน่นนะคะ วิธีใช้เราก็จะนำวิปที่เราใส่ถุงไว้มาตัดปลาย เสร็จแล้วเราก็จะนำใส่เข้าไปข้างในถุงบีบแบบนี้ นำไปบีบใส่เครปได้เลย หัวล็อกหัวทิปและถุงบีบหาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่ทั่วไปนะคะ หัวล็อกนี้เป็นหัวขนาดเล็กนะคะ จะมีขนาดกลางขนาดใหญ่อีกนะคะ แต่ไม่มีตัวอย่างให้ดู